สวัสดีค่ะ พี่น้องที่ติดตามช่องอัชราพาเพลินนะคะ มื้อนี้สิพาไปเบิ่งว่า หลังปิดฤดูกาลเนี่ย ที่วงเขาทำอะไรกันนะคะ น้องๆแดนเซอร์กำลัง ซักชุดอุปกรณ์ต่างๆ เก็บเพื่อใช้ฤดูกาลหน้าหรือว่า พับเก็บเลย เพราะว่าฤดูกาลหน้าจะทำ ก็จะเป็นชุดใหม่
ช่วยอยู่แต่จอย พ่อกับแม่แม่ อ๋อ อันนี้พ่อเอาเนี่ยไปต่อนี่แม่ โอเคถูกแล้ว ไปเอาขาตั้งกล้อง ขาตั้งกล้อง
เฮ็ดอีหยังเนี่ย
พักกะเลนน้ำพักกะเลนน้ำ
เป็นนาง
มันห่อน
ไปหาเอง
อยากจะอยู่กับ
เดี๋ยวที่ไปหาเองคืนนี้มาต้อง
มั่ว
เขาพูดกูแล้ว
อันนี้เป็นชุดที่
ชุดที่เราทำมาหารับประทานกันมาทั้งปีเจ้าค่ะ
มันก็
วันนี้ก็ถึงเวลาอาบน้ำน้องแล้ว
แล้วก็พับเก็บ
คอนเทนต์วันนี้คืออะไรพาน้องอาบน้ำเหรอ ไม่ใช่ก็ดูจากสีน้ำเอานะจ๊ะ ก็ บางคนอาจจะซัก ทุกเดือนบางคนอาจจะซักทุก3 เดือน บางคนอาจจะไม่ซักเลยก็รอวันนี้วันเดียว
ปีหน้าก็เป็นชุดแบบใหม่
ใช่ ก็เดี๋ยวรอครูเพลงครับครูเพลงมาสอนลงท่าแล้วก็ดูคอนเซปต์ว่าเพลงไหนชุดควรจะออกมาแบบไหนอะไรอย่างนี้
อันนี้ก็พับเก็บนะ
อันนี้ก็พับเก็บบางชุดก็อาจจะเอาไป renovate เอาไป adapt ใหม่
รีมิกใหม่
ชุดไหนที่ใช้ได้คิดว่ามันน่าจะ adapt ใหม่ได้ก็เอาไปทำ
โอ้สนุกไหม
ชุดนี้ยังสวยอยู่นะเนี่ยยังไปได้ยังไปต่อได้
อะไรได้ก็ไป adapt ต่อไป
กวนเลยลูกกวนมันเครื่องปั่นเลย
ออกมา
น้ำหนักก็ปล่อยออกมาจากคอ
แม่เคยเห็นเครื่องโม่ปูนอันเล็กๆไหมที่มันอยู่ตามที่แถบถนนน่ะที่มันเป็น อุ้ยแม่ถ้ามีมันก็ชิดไปอีกนะ
ดูกล้องเลยนะ
หนูเกี่ยวอีก หาแต่เนี่ยมาเปล่า
สวัสดีค่ะ
มาค่ะเนื้อหมูหมักค่ะเดี๋ยวจะเอาไปตากสั่งได้นะคะ เนื้อหมูหมัก
กอดพ่อกับแม่เลยลูก
อันนี้เป็น feel ครอบครัวค่ะ อันนี้พ่อแม่ลูก
อันนี้ซัก อันนี้ล้าง
ใช่ค่ะ
อันนี้ยืนค่ะ
อันนี้คือ
อันนี้ซัก อันนี้ล้าง อันนี้ยืนค่ะ
เครื่องซักผ้าเขาได้นะคะแบรนด์ไหน
กิจกรรมหลังปิดฤดูกาล กิจกรรมหลังปิดวง
ซัมซุง LG เข้าได้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไฟสปอนเซอร์ฤดูกาลหน้าให้ใหญ่ๆเลยจบ
ไปให้
เออ
แม่แต่ถ้าวงเรามีแบบซัมซุง LG เป็นสปอนเซอร์นี่คือจึ้งนะ
บรรยากาศ หลังปิดวงเสร็จก็จะเป็นทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาดชุดขน เดี๋ยวไปดูเวที อันนี้ก็คัดแยกชุดนะคะแล้วก็ เอาไปจุดซัก แห้ง แล้วก็สิคัดแยก
สวัสดีค่ะ นำนุนค่าน้ำค่า อะไรแดนเซอร์ได้นะคะ เหนื่อยมากเลยค่ะ
<laughs> อันนี้
นำนุนแม็กได้ค่ะ
จุดคัดแยกบ่
นำนุนแม็กได้ค่ะเหม็นชุดมากเลยตอนนี้
จุดคัดแยก
เอาไปหมดเลยเหรอ
ไม่ต้องเอาตุ้มไป ตุ้มซักก็ได้
อันนี้เวทีตั้งในโดมรอซ้อม รอลงท่า
แป้นเล็กอะนะ โยนทิ้งไปแล้วค่ะ เผาไฟแล้วเนาะ
หนาจะตาย
อันนี้คอสตูม ขนของลงรถเก็บขน
จับไปก่อนจับไปก่อน
แล้วใครจะลุก
ว่าแล้วหมอนนี่หายไปไหน
เป็นยังไงบ้างคะ
หมอนสามเหลี่ยมเหรอ
ขออัน
เป็นไงบ้างคะ
แฟนคลับแฟนเพลงอันเดี๋ยวตอนทีมคนนะนี่ ซื้อนมมาขออันคือว่าอย่างว่าเอิญบ่ได้ว่า
ขอบคุณนะพี่อัชราจ้า ขอบคุณเทป 40 แผ่นจาก
ฝันเอามาตลาดฝันละ
ขอบคุณข้าวกล่องข้าวไข่เจียว11กล่องนะ
อะไรข้าวไข่เจียวที่เป็นกล่องอะไรข้าวหม้อข้าวเขาอยู่ในห้องเขาอยู่เลย
อันนี้ตากขน เดี๋ยวก็ย้อมสีใหม่ นี่โกดัง บอทำคลิปลูก
โอ้ยทำโว
อุปกรณ์ต่างๆ ฉากเวทีเก็บเปลี่ยนใหม่ ป้ายไฟเปลี่ยนใหม่ บัลลังก์เปลี่ยนใหม่
ของที่เก็บไปทุกอย่างเลยดีป่ะ
เก็บของ กระบะหัว นี่
อันนี้เราผึ่งให้ลมก่อนเรายังไม่ได้เก็บใส่ลัง
ขน แล้วก็จะทำความสะอาดนะคะ
เอาไว้นี่ก่อน เอาของผึ่งลมก่อนแล้วเราค่อยไปเก็บใส่กล่องของมัน
อธิบายหน่อยค่ะอธิบายหน่อยค่ะ
แล้วผึ่งลมก่อนนะคะ ตอนนี้เพราะว่าเราถือฝนมาหลายวัน
ค่ะ
แล้วก็ผึ่งไว้ก่อนเหมือนขนตอนนี้เราก็ผึ่งไว้แล้วค่อยจะมาเก็บโอ๊ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็มาจอใส่ตากูโหลดแล้วสินะ
เอาอธิบาย
อ๋อคือส่งผ้ากระโปรงกระเป๋าแต่พักวงมาเนี่ย
สิไปข้างนอก
ไปอย่างอ่ะ
ไปซื้อแป้งมาแพ็คส่งลูกค้า
แล้วมาซื้อแป้งมาเฮ็ดขนมให้เด็กน้อยกิน
บ่
ยายทองว่าเผาทิ้งเลยกระบะปูเผาทิ้งเลย
นี่ต่อ ลงมาไลฟ์สด
ไม่ได้ไลฟ์อันนี้บันทึก
อันวิดีโอ
ว่า
วิดีโอ
ลง YouTube แม่
อัดแล้วอัดใส่ตาคุณบ่เนี่ย
ทำ YouTube ทำ YouTube ไง
แม่ ค่าตัวต้องเป็นแพงนะแม่เราดาราเบอร์ต้นๆเนี่ย
เออเอาคักๆโลด
อัน
น้อง
แข่งกัน
นี้หัวหน้า
อุงอังค่ะชื่อน้องอุงอังค่ะ
คอสตูมนะคะ
อืม
นี่เราทำการตากขนนะคะฝากติดตามด้วยนะคะโอคุก
ชื่อน้องอุงอัง
น้องอุกอัง
Official นะคะ
น้องอุงอังค่ะชื่อน้องอุงอัง
อุ้ยสูเยอะอัน กูไม่อยากมีดราม่าอีดีเด้
นี่นะครับคืออุปกรณ์ที่เราเอาลงมาจากรถนะคะผมก็จะทำการตาก
อูอังเอาอีหลีตอนนี้
อย่าเว้าเด้อขี้คร้านดราม่าด่าหยัง
โอเคค่ะ
อูอ่างเอาเอาอ่างอู
เอาคือว่าปากโอ้ยเขาเอากล้องจ่อปะเนี่ย
จอมึงดากบ่เดี๋ยวนี้ หันหลังให้ปานนี้สิมาจออยู่
<laughs> นี่คือดาราคนต่อไปนะคะเขาเป็นดาราตำนานนะคะ
แม่นี่ไงลัง
ทำหน้าดีๆเข้ากูล่ะ
เขาเป็นตำนาน เออ
ต่อเอาให้ลูกดินหน่อย